อยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย พ่อกลับมาก็ยังเหมือนเดิม เจ้าอ้วนเจ้าหมูน้อย <laughs> ชอบอยู่มุมนี้ เงียบนิ่งนิ่งนิ่ง ยังไงก็นิ่ง นิ่งเหมือนเดิมเลย ไม่ไปไหนเลย อ่ะ อยู่แบบนี้แหละ ตั้งแต่เช้า จัดไป อยู่มุมห้อง สบายเขาละ หนูคิดจะไม่เปลี่ยนเลยเหรอ ไม่เปลี่ยนมุมเลยเหรอ หนูจะเอามุมนี้ตลอดใช่ไหม รักใช่ไหมมุมนี้ รักแล้วก็ชอบมุมนี้ อ้าว รักชอบมุมนี้ก็อยู่มุมนี้ไป นะ อยู่มุมนี้แหละ อยู่มันเนี้ย ไม่ไปไหนอ่ะ อยู่มุมนี้ตลอด เดี๋ยวพ่อไปทำงาน กลับมาก็จะอยู่มุมนี้ใช่ไหม เอาที่สบายใจนะ เดี๋ยวพ่อกลับมาจากทำงาน เดี๋ยวตอนนี้พ่อไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักนะ คาเทชิ อ่ะ อยู่มุมสบาย หลับสบายเลย มุมของเขาละ นี่ อยู่ทั้งวันเลย อยู่แบบนี้ได้ทั้งวันเลย สบายจริงๆ เลย ลูกใครว่า โอ้โห เป็นไง หลับสบายไหม หลับสบายเลยนะ กลางคืน เออเฮ้อ คาทิชิ คาทิชิ อยู่บ้านใหม่ หลับสบาย ดูดิ สบายอารมณ์เขาละ นิ่งเชียว อ่ะ เดินเที่ยวเล่น สบายเขาละ เดินทั่วเลย อ่ะ เดินไป เดินไป เดินไปลูก ไป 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 เดิน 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 ลอยน้ำสบายเลยนะ ลอยคอ ลอยคอเช้าๆ อากาศหนาวๆ อากาศมันก็หนาว ก็ลอยคอไป เออ เนาะ อ่ะ นี่ความสุขของเขาละ โอ้โห นะ สุขสบาย สุขสบาย เช้าๆ นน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  มุดน้ำเล่น มุดไปเรื่อยๆ อ่ะ บางวันก็สนุกสนาน บางวันก็นิ่ง วันนี้นิ่งครับ อ้าว มีความสุขจริงๆ เลย ความสุข ความสุขนะฮะ ได้หายใจวับวับวับ มีความสุข มีความสุขนะฮะ อ่ะ มีความสุขจริงๆ เลยนะ นั่นๆ ค่อยๆ ค่อยๆ นั่นๆ นี่แหละคือความสุขของเขาล่ะ สุขจริงๆ อะไรจะเกินนะ ทาเคชิสู้ต่อไป ชีวิตที่มีความสุข นั่นๆ นั่นๆ อ้าปากปั๊บ งับ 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 อ่ะ มีความสุขจริงๆ อ้าว <coughs> เช้านี้ เช้านี้ โอ้โห ลอยคอเล่นครับ ลอยคอเล่นนะฮะ นี่ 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 ลอยคอเล่นทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งสองตัวเลยเช้าๆ เช้าๆ ครับ แล้วก็มาเล่นกับเขา มาเล่นกับเขา ส่วนตัวนี้ก็ นี่ เราเปิดน้ำให้เต็มนะ แล้วก็ปล่อยเขาเล่นเลย ที่โล่งๆ เขาจะได้ออกกำลังกายครับ นี่คือการออกกำลังกายนะฮะ ในการลอยน้ำ นี่สำคัญมากนะครับ สำคัญมาก สำคัญมาก อ่ะ